MG5 ใช้เงินออกรถที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็กุญแจขับรถกลับบ้านไปได้เลยจ้า สวัสดี เอ็ม จี พลอยโปรเทพค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กับน้องที่ฮิตที่สุดในตอนนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือน้อง MG ห้า ตัวท็อป เย้ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาปรับขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ แต่ว่ายังใช้เงินออกรถเท่าเดิมนะคะ ใช้เงินออกรถที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เย้ เย่หลายต่อมากนะคะ ยังไม่พอพลอยมีของแถมให้อีก ยี่สิบ รายการด้วยกันค่ะ เย้ เย่ที่สี่นะคะพลอยมีบริการส่งรถทั่วประเทศค่ะ เย้
ภายในนะคะก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ใช้เวลาถอยรถหรือจอดเทียบรถกับข้างฟุตบาทก็ได้เลยจ้ะ ภายในของเขานะคะก็จะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยค่ะ ดูหรูหราทันสมัยมากๆ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะคะ ว้าว ทุกคนดูสิคะว่าซันรูฟมันแบบตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหนนะคะ ที่เก็บสัมภาระท้ายนะคะ ก็จะทะลุไปฝั่งของคนนั่งข้างหลังด้วยนะคะ ถ้าต้องการเดินทางสองคน เราก็สามารถเก็บของได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ใช่แค่พนักงานบริษัทหรือข้าราชการค้าอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระ รับเหมาก่อสร้าง ขายลอตเตอรี่หรือเกษตรกรก็ออกรถได้ค่ะ ลองทัก inbox มาคุยกับพลอยก่อนได้นะคะพลอยรับปรึกษาฟรีค่ะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพลอยจะทิ้งไลน์กับเบอร์โทรไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้พลอยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ